พ่อไปหบาหบยังหาบยังหันเอาลแล้ว,าวบาดนีน่พักไปพาขึ้ไปใส่คอานี่ยลา,ากมองน,อออน,มนี่แล้วคอาคอแล้วทุกยาก,ากมองนี่ลสิไปอันหันสิไปฮอสใจบ้านไดนี่ มาแต่บ้านใดมาแต่บ้านปักกุ้ยเออมาแปักกุ้ยเมืองใดฮะนอนอยู่ายคืนนนขอนอนน้นนนนำผึนนนำผ่นบ่อไปหาเขาเนาะ บานนี่จุดะสมเลสิไปไปบ้านยังก่อนสิไปคบขอลบมากสิบเลยสิไปต่ออีกบ่ได้เห็ดหน้าบ่อยู่บ้านบ่ได้เห็ดหน้าเห็ดไห้นานาจักดีบ่เดน่นาห้นา้หเนารถไเ็ดผิดบ่มีแนวพาเห็ดพาทำเนาะ โดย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 อย่าปากมองเลยแล้วตะมาหาคออา้าวพี่น้องมาพบมาพ่อกันอีกเลยเด้อพี่น้องพี่น้องมา,าหาขอเข่าเห็นในกลางทางเนี่ยพี่น้องเขามาพบมาพ่อกันอีกแล้วเป็นตาสงสารพี่นอ้อ,อ,มมองเขาการอันผัวบ,บ่นี่เมียบ่นนี่มาทำกัน จักปีแล้วเอากันเอากันแค่ได้ปีเดียว,ยวมีลูกน้ำกันแล้วบ่บยังยังบ่ดได้จะคิดอยากได้อยู่บ่อจะคิดอยากได้อยู่เลยแต่ทุกขยากปากมองเลยเด้โอ้เคนเว่าเรื่องสุขเรื่องอยากเนาะว่าวเรื่องทุขเรื่องยากเลยนี่นะข้าวขาดแรงแกงขาดหมอ้อ การเอาไปกับสียุ่งยากเนาะการไปการมาจะมาไปลำบากลำบุญนากพ่นองฝนตกก็แข่งน้ำแข่งก็ลอยฝนตกกับยุเป็นหมอกกบยแล้วูก่าัมองไปาข้มทึงเด้เจ้าเนาะอันที่ถามสื่อนี่สื่อเจ้าในใดทางชื่อจอยจอยเนาะบ้าน và cô ấy ซื้อจ้อยเนาะอาพี่น้องเฮามาเห็นแล้วก็โอ้ยสงเพชเวทนาพี่น้องเฮาอาบกระดอนค้อนกระเดืองเลือกเกิดบ่ได้พี่น้องเฮาทุกยากากมองเกเกิดบ่ได้พ่อแม่พ่อแม่ยังบ่พ่อแม่สิยามแล้วแม่ก็สิยาพ่อก็สิยามแล้วเสียเบิดลโดยแม่นบ่ได้ตัว โบตัวไปอะไตัวทีไปตัวไปต,ตัวไปบางโน่นไปตัวไปชิตัวไปเมียมาแล้วนะมีเวลาสิขึ้นไปเบิ่งเนาะพี่น้องมาพ่อเพิ่นอยู่นี่แหละข้างทางนี่ก็มาพบมาพ่อเพิ่นก็นเลยว่ามาถามข่าวถามข่าวพี่น้องสู่คูสู่สคนภายในประเทศลาวและก็ต่างประเทศเฮาเนาะจ้าว่า เมตตาสงสารสองพเมีอนี้แหละนี่สร้างครอบครัวใหม่ยังไม่แต่งอนงานบ่แต่งงานแล้วคดองเทไรชงล้านเทไนม้มีคือกนคนมุมีคือกันเอาคนมถูกเนาะจัเสียดได้เนาะอยู่อยู่กับพี่กับน้อง ไปกับลูกกับพวนี่เนาะไปกับพวคันไม่ลูกกระแห่งบนปลานนยบัดพว่าปลายผู้เดียวเนาะพี่น้องเฮาโอ้ยฝนตกกับ,บ,บได้อยู่พี่น้องเฮาทั้งสาวจอยเด้อพี่น้องเด้อสื่อจอยสื่อเมียฝนก็เป็นคนอนาถาแหละคันเบา่บาบริยูบ้านยังเฮือนน้าโมคือว่าพเนจรนะเนาะ ไปได้จอดไปได้จอดไปเรื่อยๆมืนคุขาในอนหันคำสายชนอนหันแล้วพอ,อ,อนอนน,น้ำวัดน,น้ำวาผลเนาะโดูดูจักเซียดได้ไรแล้วพี่น้อง,เป,องเป็นตาสงสารือกันเป็นตาเมตตาสงสารพี่น้องเอา เอาผัากในเด้อพี่น้องเด้อผัพกพี่น้องทงั้งชาวลาวเฮาทั้งต่างประเทศเบิ่งเอานี่แหละสภาพการก็กได้จักสิทธิใดอยากฝากมองอยูอ่แล้วทุกทุกได้าไดดาายากถ้าผู้ใดเมตตาสงสารก็เอาทุกอยากบ่มหมาดินดีตอนรับพี่น้องเฮาทุกมองทุกบอล